เรียนภาษาเยอรมันกันค่ะ คลิปนี้เราจะมาฝึกแต่งประโยคจากคำที่เขาให้มา เริ่มต้นแนะนำให้หากริยาก่อนนะคะ อย่างเช่นข้อ 1 กริยาคือคำว่า heißt กริยาผันแบบนี้ประธานเป็นเอกพจน์แน่ๆค่ะ ข้อนี้จะได้ว่า er heißt Peter Schmidt มาที่ข้อ 2 กริยาคือคำว่า wohnen กริยามารูปเต็ม เพราะฉะนั้นประธานเป็นพหูพจน์หรือว่าเป็นทางการค่ะ ถ้าดูคำที่เขาให้มานะคะ จะมีประธาน 2 ตัวก็คือ Peter und seine Frau ประโยคนี้ก็เลยจะได้ว่า Peter und seine Frau wohnen jetzt in Heidelberg ต้องบอกก่อนว่าในภาษาเยอรมันจริงๆ แล้วส่วนประกอบของประโยคมันสามารถสลับที่กันได้นะคะ แต่อันนี้เราเลือกแต่งประโยคที่ง่ายที่สุดก็คือขึ้นต้นด้วยประธานตามด้วยกริยา แล้วก็ถ้ามีกรรมก็ตามด้วยกรรมค่ะ ข้อถัดมาค่ะ กริยาคือคำว่า ist ประธานเป็นเอกพจน์แน่ๆ ข้อนี้จะได้ว่า Seine Adresse ist Auerstraße 12 ต่อมาข้อ 4 นะคะ กริยาก็ยังเป็นคำว่า ist เหมือนเดิม ประธานในที่นี้คือ Peter ประโยคออกมาก็จะได้ว่า Peter ist Ingenieur von Beruf ต่อมาข้อ 5 ข้อสุดท้ายค่ะ กริยาคือคำว่า arbeitet ประธานเป็นเอกพจน์ซึ่งก็คือ seine Frau รวมประโยคออกมาจะได้ว่า Seine Frau arbeitet im Krankenhaus ใครสนใจเรียนภาษาเยอรมันหรือหนังสือสรุปแกรมมาก็ทักมาได้เลยค่ะ มีให้ทดลองเรียนฟรีทดลองอ่านฟรีด้วยนะ